ผู้หญิงคนนี้เจอคุณโชคในฝัน
อืม
จิตหนึ่ง มันไปเกี่ยวออกมา
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อาม่าเสียชีวิต
ใช่ครับประมาณ3-4 อาทิตย์อาม่าก็เสีย
ฝันสองรอบ
เดี๋ยวผม ฝันสองรอบ
รอบแรกคือเขาพี่โชคไปเจอที่บ้านเก่า
ใช่ที่บ้านเก่าไม่คิดอะไรครับครับ
แล้วก็
มาอีกรอบหนึ่ง
รอบสองก็คือมาเจอที่นี่
มา ผมไม่ได้เจอที่นี่
พอฝันเสร็จไม่กี่อาทิตย์ใช่ไหมอาม่าเสีย
ครับผม ใช่ อาม่าเสีย
ถ้างั้นตอนเจอที่นี่ผม เคลียร์ตัวเขาก่อนนะ ผู้หญิงสองคนนี้ทำให้อาม่าเสียเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
คุณไม่ได้แค้นอาม่า
เดี๋ยวมันนั้นจะกลายเป็นไปปรามาสดวงวิญญาณ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้แค้นอาม่า
ว่าไม่เกี่ยวกับอาม่านะ
เออเขาไม่ได้แค้นเขาไม่ทำ
เรื่องของอาม่าก็ส่วนของอาม่านะ
อืม
กรรมของเขาไป
โอเคขานี้ในส่วนของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนทำให้
คันมือ
เขาคันมือคันเท้าเหรอ
สองมือที่มันทำเสาะนั่นแหละประโยคนั้นเลย
ทำไมไม่แก้เป็นผมอะทำไมไม่แก้แค้นให้มันหนักกว่านี้นะเป็นทำให้เขา
เขาทำไม่ได้
คันมือคันเท้าทำไม
เขาทำไม่ได้ก็เขาวางค่ายกลไว้ส่วนพี่ผู้หญิงนั้นก็แผ่เมตตาให้ทุกวัน
บุญไม่พอ
วางค่ายกลไว้
คือทุกคนขึ้นนอนปุ๊บผมก็จะมา survey แล้วเปิดไฟไล่เปิดไฟ เปิดไฟหมดอะ
อืม
ห้องน้ำก็เปิด
ครับ
ครับผม ไฟหน้าบ้านก็เปิด
อืม
ครับผมสลับกัน
อืม
พออีก3 วันผมปิดไฟหลังบ้านผมมาเปิดไฟในบ้าน ครับผมคืออย่างเงี้ยผมจะเหมือนกับผมวางค่ายกลเลยครับผมคือไม่อยากให้เขาที่บอกว่ามี
คือพยายามทำให้จุดที่มันมืดสว่าง
ไม่จำเนี่ย
ใช่
ไม่ยอม
สลับไปสลับ
อ่
ใช่สลับกันไปสลับมา
มา
านี่คือการวางค่ายกล
ครับผม
ฮะ
ถ้ามี สัมภเวสีอะไรเงี้ยมันเหมือน
ใช่
อืม
ว่าเรามีโชค
เฮิร์ต
100%เนี่ยแล้วมาอยู่ในบ้านเนี่ย โชค 100%ตรงนั้นเนี่ยอาจจะแบ่งแค่ คนในบ้านเนี่ยแค่ 10% 20% เพราะฉะนั้นไม่ควรจะมีสัมภเวสีภายในบ้าน
เพราะนั้นก็เลยไปเปิดจุดต่างๆอยู่ตลอดเวลา
ใช่ บางทีผมเอากำเกลือเงี้ยอยู่ดีผมก็นึกขึ้นมาปุ๊บผมก็กำเกลือป่น
แล้วก็ทำไงกิน
สาดแม่งเลย
สาดเลยสาดแม่งเลยนะ
สาดเลยผมสาดเลยผม
แต่กูไม่ใช่สัมภเวสีไง
อุ้ย นี่ใครพูดคุณเหรอ
นี่
เอาผู้หญิง
จะพูดทำไมเรา
ผมนึกว่าคุณหงุดหงิดเขาไง
ไอ้ใช่
จริงๆสิ่งที่บอกเนาะมันเป็นการไล่เสนียดมากกว่า
<laughs> ใช่
คือไม่ว่าจะเป็นน้ำซาวข้าวไม่ว่าจะเป็นเกลือเป็นการไล่เสนียดมากกว่าการไล่ผีผมบอกงี้แล้วกันในเรื่องของทางฮวงจุ้ยนะ
ใช่ ใช่ และขับอาถรรพ์ขับอาถรรพ์
การที่คันมือคันเท้า หรือความรู้สึกต่างๆที่ไม่ดีเกิดจากผู้หญิงคนนี้เหรอ
มีปากมีเสียงกับแฟนด้วยก็เหมือนกัน
อุ้ยหมายถึงเขารู้เรื่องมีปากมีเสียงกับแฟน หรือยังไงเขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าที่มันทะเลาะกันด้วยก็เหมือนกันกูก็จะทำให้มันมีความสุขเหมือนกัน
ทะเลาะกันบ่อยไหมทะเลาะกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับไม่บ่อย
ดูแล้วอารมณ์ดีนะแฟนอารมณ์ดีนะ
ใช่ครับใช่อารมณ์ดีบางที
อืม
ตัวพี่โชคเขานี่แหละที่เรา
จะ
ติด feel หงุดหงิดใช่ไหม
ใช่ผมจะหงุดหงิดใส่ใส่เขามากกว่า
มีเหวี่ยง
อือหือ
ครับผมเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ
ขวางหูขวางตา
เป็นลักษณะนั้นนะครับ
ไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้
มัน ใช่ไม่ได้ดั่งใจ
สัญญาเดิมมันทำงานเนี่ย
อืม
อ่าฮะอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงเราจะเคลียร์เรื่องนี้ยังไงผู้หญิงคนนี้ก็ร้องลั่นเครื่องก็ร้องลั่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
มีวัดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ ที่เป็นเหมือนวัดจีน
แถวนี้เหรอ แถวนี้
มีนี่ไงอากง
หลังคาเขียว
อังกงอยู่ตรงนี้ครับ
สวนผัก
จนภาค
สวนผักครับ
อืม
อากงเฮ่งเจียอยู่ตรงนี้เอง
เขาให้ภาพที่นั่นมาค่ะที่เป็นที่ที่หนึ่งที่เป็นเหมือน
อ่าฮะ
ผมเพิ่งไป
แต่ไม่ใช่ศาลเจ้านะ
อ่าเป็นไร
มันเป็นหลังคาสีเขียวเป็นเหมือนเก๋งจีนหลังคาสีเขียวๆเป็นสิ่งปลูกสร้างทรงจีนแล้วกัน
ไป
อ่า
ที่หนูเห็นเขาส่งภาพมานะคือเหมือนจะต้องไปไหว้ที่นี่แต่หนูไม่รู้ที่ไหนอะเขาไม่ได้บอก
ช่วยไปตรงนี้ให้ฉันหน่อย แล้วฉันจะไปหลุดพ้น
หนูว่ามันต้องมีพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
นี่คือการนั้นปะ อโหสิกรรมปะ
คือเขาเอาอโหสิกรรมอยู่แล้วแต่ถามว่ากรรมที่ทำอ่ะ
มันหนัก
ไม่ว่ายังไงพี่โชคเขาก็ต้องได้รับของเขา
อ๋อ
อืม
แต่เขาไม่อยากผูก
อืม
คือเหมือนฝากไว้ในคลาวให้คลาวจัดการแล้วกันกูไปละ
เออแบบกูไปละอย่างเงี้ยกูเจอตัวแล้วกูสามารถแปะโป้งแล้วกูไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ก็ให้คลาวทำงานส่งผล
อ่าฮะ
อันนี้ไปแต่คราวนี้ถามว่าถ้าตัวเก่งจีนแถวนี้ถ้าทรงวัดจีนแต่เป็นวัดไทย
อืม
อย่างก็จะมีใกล้ๆก็มีแถวนี้เลยคือวัดโพบางโอ
อืม
ทรงจีน ก็มีอยู่
วัดโพบางโอ
อันนี้เดี๋ยวทีมงานไป search ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับ
ว่าเป็นที่ไหนหรือว่าเราจะ search เลย
ลองดูก็ได้
search ดูก็ได้อ่ะลอง search ดูก่อนว่าจีนใกล้ฉัน
ได้ไม่มีไฟ
วัดจีนตลิ่งชันก็ได้อะ
นี่แถวนี้เห็นมี11 กิโลมีศาลเจ้าโจวซือกงหลังคาสีเขียว
โจซือกงนี่ตลาดน้อยนะ
ยังไงอะยังไงอะพี่ฟิล์มเขียวอย่างเงี้ยเขียวพิตาชิโออย่างเงี้ย
คือโจศาลเจ้าโจซือกงเนี่ยก็คือเป็นหมอยาอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
เป็นไปได้อยู่ตลาดน้อยแต่คราวนี้โจซือกงเนี่ยไปทำอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เขาบอกมาแค่นี้อะ
ไปที่ศาลเจ้าโจซือกง
ใช่แล้วก็บอกว่าไปช่วยคนอื่นเขาซะบ้างแค่นี้เลย
อ่าฮะ
คือถ้าโดยปกติที่เท่าที่รู้นะของโจซือกงคือใครมีโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ อืม
เจ็บป่วยก็เหมือนไปฝาก
ฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นจากอาการที่พี่โชคเป็นหรือเปล่า
เป็นอะไร
ที่คันนู่นนี่นั่นเนี่ย
อุ้ยเอ้ยอุ้ยเออ
ก็ไปฝากทิ้งไว้ให้ท่านเนี่ย
เขาจะเคลียร์เรื่องมือเรื่องขาให้ป่ะเรื่องมือเรื่องเท้าป่ะ
อืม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 
เออคนนี้ผม get เลย
อืม
ไปหาโจซือกงไปหาท่านโจซือกงแล้วก็บอกเลยว่าขอหายจากโรคนี้
ฝาก อืม
คันมือคันเท้าต่างๆขอให้หลุดไป
อืม
ฝากท่านโจซือกงเคลียร์ให้หน่อย
ใช่
อืม
แล้วไปบอกทางเจ้าหน้าที่ที่ศาลเจ้าก็ได้ครับ
ครับ
ว่าเนี่ยผมอยากจะหายจากตรงนี้ครับผมมีอาการแบบนี้ผมขอท่านได้ไหม ผมว่าได้คือ ผมจำได้ ตอนที่ฝากจะเป็นเหมือนถ่าน
อ๋อ
ดำๆแล้วก็วางบนเหมือนพานหรืออะไรสักอย่าง
อืม ถ่านไม้อย่างเงี้ยเหรอคะก็ที่หนูบอกว่าเขามีกลิ่นไหม้อยู่ตลอดเวลานั่นไง
อ่า อ่า
อืม
อันเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าเป็นไม้ที่เขาเผาถ่านหรือถ่านลักษณะอะไรก็ไม่รู้
อ่าอ่า อ่า
ซึ่งเขาเชื่อว่าตรงเนี้ย ดูดโลกดูดพลังหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะอันเนี้ยต้องไปหาดูแล้วก็ให้ไปทำบุญกันกับคน
อ๋อ นี่นะครับ กับคนผู้ยากไร้กับอะไรพวกนี้บ้าง
อ่าฮะ อ่ะลองดูนะแล้วคราวนี้ห้องนู้นเนี่ยเราจะเคลียร์ยังไง
ห้องนู้นคือมันด้วยความที่มันเป็นพื้นที่นอกบ้านเนาะ
อืม
หนูก็ คือจริงๆอ่ะ ต้องอย่างแรกนะต้องกันให้เขาเข้ามาก่อนคือข้างล่างมันยังเข้ามาอยู่พี่เจนึกออกไหม
คือจริงๆอ่ะเขามีเรื่องของชัยภูมิเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยไว้อยู่แล้ว
อ่า
แต่บ้านนี้ยังไม่เคยทำบุญเลย
ไม่เคยทำบุญบ้าน
อ่านั่นไง
ยังไม่เคย
เดี๋ยวด้านหลังมีอะไรก่อนด้านหลังมีอะไรก่อน
ด้านหลังเลยครับเป็นที่รกร้างอะครับผม
มี ไม่ใช่ที่เราทำกันไว้เสือคาบดาบ
ใช่ทำเสือคาบดาบครับผม
มีเสือคาบดาบกระจกนูนได้ไหมอาจารย์เต้กันผีได้ไหม
ก็
อยู่บนชั้น2นะ
คือจริงๆอ่ะมันกันอ่ะมันจะพูดไงมันกันพลังงานดีกว่ามันไม่ได้กันผีอะไรหรอก
อืม อืม
คือโดยลักษณะพวกเนี้ยมันกันแต่ถ้าในกรณีอย่างเช่นเอาฮูอ่ะ
ครับ
ฮูเราก็เอามาติดได้
อืม
อย่างพี่ไปนู้นก็ไปเอาฮูไปตึงก็ได้ติด
อืม
ก็เปลี่ยนปีละครั้งก็เปลี่ยน
เพราะนี่บอกว่าไม่เคยทำบุญบ้านเลยตั้งแต่มาอยู่
ยังไม่เคยครับ โอ้ใช่ครับ
12 ปี
12 ปี 13ปีไม่เคยครับไม่เคยครับ
ยังไม่เคยทำบุญสักครั้งเลย นี่เราเชื่อทุกเรื่องหมดแล้วนะ
ครับผม
เหลือแต่ทางไทยละ
ลองอีกสักนิดขอทางไทยหน่อย
ครับ
ทำบุญให้กับสัมภเวสีให้ออกไปที่บ้านให้
เคลียร์
อืมให้ได้บุญให้ได้บุญแล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปซะ
หลวงพ่อทำอะไรได้บ้าง อือฮึ คราวนี้ในส่วนของผู้หญิงตรงนี้เคลียร์ได้เหมือนกัน
อ่าเขาบอกไปแล้ว
เขาบอกมาแล้วก็จบแล้ว
ใช่
ในส่วนของชัยภูมิฮวงจุ้ย
ก็แก้ตามที่ในรายการว่าแต่ถ้าในส่วนเนี้ยก็คือสลับตำแหน่งก็คือมานอนในตำแหน่งเนี้ยของที่อยู่ตรงนี้ก็ย้ายไปฝั่งนู้นซะ
อ่า อืม อืม จากนอนบริเวณนี้
ใช่
ที่บอกว่า1 2 3จากนอนตรงนี้มานอนด้านนี้แทน
สาม มานอนด้านนี้แทนอพยพมานอนด้านนี้แทน
อ่าฮะ ครับผม
ก็จะเบาลงส่วนห้องนู้นเนี่ยก็พยายามอย่าไปยุ่งกับมันมาก
อือฮึ อือฮึ
ถ้าจะนอนก็ถ้าแฟนจะนอนก็ย้ายห้องไปนอนฝั่งนี้
ไปนอนห้องทางนี้ดีกว่าคราวนี้ในส่วนของเรื่องของหน้าบ้านชัยภูมิต่างๆอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีในโชคดีมีชัยภูมิที่จะพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ยที่เนี่ยชัดเจนมาก
แก้ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะฮะและคราวนี้ในส่วนของดวงวิญญาณที่แฟนเจอที่บอกว่าเป็นผู้ชายเป็นอะไรต่างๆกันานะก็คือกลุ่มนั้นแหละเนาะ
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ก็คือกลุ่มข้างนอกนั่นแหละเขาแค่แบบต้องการที่พักพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเควันนี้อาจารย์เต้ฝากหน่อยครับ
ก็ในเรื่องของบ้านหรือความเชื่ออะไรก็ตามครับบางทีเราอาจจะต้องอยู่บนพื้นฐานอีกนิดนึงว่า บางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องข้างนอกเลย
อืม
อาจจะเกี่ยวข้องกับในบ้านการจัดวางแสงเงาพลังงานกระแส
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องมากลับมาเคลียร์ตัวเราเองก่อนที่จะแบบไปทางอื่นๆไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะหลงไปอีก
อือฮึ ครับ อืม
การที่จะมูเชื่อในเรื่องความเชื่อต่างๆมันเชื่อได้ค่ะไม่ผิดแต่ว่า ก่อนที่เราจะไปเชื่อเรื่องนู้นเรื่องนี้ค่ะลองพิจารณาตัวเราเองก่อนว่าเรา ทำกรรมแล้วเราจะได้รับวิบากกรรมยังไงแล้วหรือยังก่อนที่จะไปหาสิ่งอะไรที่มันเข้ามาทดแทนกันอย่างเช่นฮวงจุ้ยเสริมชะตาสืบชะตานพเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นส่วนประกอบที่เหลือค่ะเราทำตัวเองให้มันดีก่อนแค่นั้นก็พอค่ะ
ผมก็ศึกษามาในทุกๆทางเนาะอาจารย์เต้ก็มาพูดเรื่องของฮวงจุ้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ชีวิตที่มันเป็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ฮวงจุ้ยไม่ใช่เป็นส่วนเดียวที่จะทำให้เราดีขึ้นหรือเราแย่ลง
อ่า อืม
นะฮะในตัวคนก็ไม่ใช่ส่วนเดียว
ถูกต้อง
กรอบ
ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ใช่ส่วนเดียวเพราะฉะนั้นคำว่าฟ้า
ใช่
ดิน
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 คน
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 มันต้องสัมพันธ์กันหมด
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของถ้าคุณคิดดีทำดี เดี๋ยวฮวงจุ้ยมันก็จะดีตาม
สิ่งดีๆมันก็จะดูดเข้ามา
ใช่
ถูกมันจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วคุณก็ค่อยๆปรับไปปรับไปอ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
กดแรงดึงดูด ขอบคุณ เอมเลต เดลเทคโนโลยี Hello Solar
เอศักดาคมมังกี้เดเล็กอ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ